สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นนะคะ EP นี้พามาชมมาอัปเดตนะคะ กับเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์กว่าค่ะ ก็งอกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดด่างนะคะ เปิดด่างแต่สียังไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มเลยนะคะ แสงแดดยังไม่ได้รับเลย เดี๋ยวก็จะทยอยค่อยๆนำออกรับแสงนะคะ นี่ฮาร์ปเลย ฮาร์ปเลย นี่ ด่างดีค่ะ ด่างดี ด่างเยอะมากเลย กระบะนี้ด่างเยอะมาก อันนี้ก็ด่างค่ะ อันนี้ก็ด่างเช่นเดียวกัน แม่ค้ารีบค่ะ ก็เลยโรยติดกันแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องรอให้โตมากๆกว่านี้ก่อนค่ะ แล้วถึงจะทำการนำไปแยกนะคะ ถึงจะนำไปแยก มีตัวที่เป็นขาวๆนะคะ ขาวๆคือเผือกนะคะ โดยส่วนมากแล้วถ้าเผือกนะคะ คือเขาจะไม่ค่อยรอดนะคะ เขาจะตุยนะคะ ถ้าเป็นเผือกส่วนมากเขาจะไม่ค่อยรอด ถ้าเป็นด่างนี่ อันนี้สวยมากเลย สวยมาก อันนี้รอสีเข้า รอสีเข้าค่ะ ว่าจะมาสีไหนนะคะ อ่ะ มีเมล็ดแบ่งนะคะ ถ้าใครอยากได้เมล็ดนะคะ ก็มีเมล็ดแบ่งค่ะ ตอนนี้ก็มีด้วยกันอยู่ที่สามฝักนะคะ อันนี้หนึ่งฝัก เยอะมากเลย เยอะค่ะ เยอะมาก อันนี้ 400 นะคะ 400 อันนี้ก็ 400 อันนี้จะเป็นเชื้อของทับทิมค่ะ เป็นเชื้อของทับทิม แล้วตัวนี้ก็ฝักใหญ่มาก อันนี้ก็ 400 เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้โปรโมชั่นให้แค่ 400 พอค่ะ จริงๆกว่านั้นอยู่ แต่ว่านุชให้นะคะ ก็เป็น 1,100 ค่ะ ถ้าใครรับเป็น 1,200 เนาะ 1,200 อันนี้นุชให้ไปหมดเลย ถ้าใครรับนะคะ สามฝักนี้นุชให้ที่ 1,000 ส่งฟรีนะคะ นุชลดให้ปกติ 1,200 นุชให้แค่ 1,000 ส่งฟรีเท่านั้นค่ะ ได้เยอะมากนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็แจ้งได้ อู้ ได้เยอะจริง ได้เยอะมากๆเลย สามฝักนะคะ เอาไปที่ 1,000 ส่งฟรีนะคะ ปกติ 1,200 นะคะ 1,200 เอาไปที่ 1,000 พอค่ะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ โทรหานุชได้ 0644787995 ค่ะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกค่ะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ